คำตอบนะครับ
โอ้โหคุณดวงแล้วเนี่ย
โอ้โห เอาละมันมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับแรกๆเราก็ไม่มั่นใจแล้วครับแต่เราก็ค่อยไปครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดถึงอะไรเยอะๆมากมายไปทีละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีละข้อ
หนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งพอนะฮะ ลัดฟ้ามาหารัก
อื
นี่คือเรื่องแรกทอฝันกับมาวินนี่ดังใช่ไหมหนึ่งสองสามเอาละผ่านไปสามคำตอบต่อจากนี้ไปสำคัญ
ม
ครับ
ถูกเพื่อรับเยียวยาหนึ่งหมื่นให้ได้ก่อนจะยังไงก็ใส่กระเป๋าหนึ่งหมื่นให้ได้ก่อน
ครับผม
วินาทีสำคัญนะครับถือกุญแจไว้แล้วนะครับที่รอคอยมาตั้งแต่ปลายปี
คิดว่าใช่คิดว่าใช่
จะรับไปสำหรับครอบครัวนี้หรือไม่นะครับสำหรับรถที่น้ำท่วมขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เอาละครับได้แล้วนะครับตอนแตกแล้วนะครับ อะไรดีล่ะ ตักบงกฎเลยไหม
ได้ครับ
เออชัวร์ๆรับหนึ่งหมื่นให้ได้
อันนี้นี่ไม่แน่นะ
เอ้า
อ้าว
นะ
แปลว่ามีสิทธิ์ไม่ได้นะเนี่ย
อ้าว
อาจจะไม่ได้คุณตั๊กบงกฎเรื่อง
คนในวงการ
ชัวร์ไหมอ่ะชัวร์ครับชัวร์
แรกจะเป็นบางระจันบางระจันนี่เป็นหนังถ้าถูกเยียวยาหนึ่งหมื่นถ้าไม่ถูกอดนะคำตอบนะครับ
โอ้โห
บิ๊กแบ็ค
แหกของขึ้นมาแล้วเลือกมาแล้วคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ต้องครับ
หนึ่งหมื่นคำตอบนะครับ
ถูก ถูก
หนึ่งหมื่น ผิด
โอ้โห
โอ้โหแต่ตั๊กบงกฎนี่
เขาเคยเล่นจากจากวงวงไหม
มันมันใช่เลยอ่ะใช่ไหมเพราะเขาเกิดมาจากทางด้านแบบบางระจันเนี่ยแต่งตัวเป็นหญิงชาวบ้านแล้วก็โอ้โหเล่นซะดีเลยอ่ะแล้วก็เกิดเรื่องนั้นด้วยโอ้โหเล่นละครลูกแม่ตอนอายุสิบสาม
ผ้าหลุดเลย
โอ
เห็นไหมมีบางค้นลูกแม่
ไปลองดูที่เหลือสิคริสหอวัง
ขอบคุณครับ
พี่น้องวัง
รถไฟฟ้ามาหาเธอใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ
ใช่ไหมที่เลือกมา
ที่รู้จักเลยครับ
แต่ไม่น่าใช่เรื่องแรก
ผิดนะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เห็นไหม
เรื่องแรกก็ไม่ใช่นะครับจำได้หรือไม่
เป็นเอ็กซ์
ที่
มาตั้งแต่เด็ก
คุณโน้ตอุดมอ่ะเป็นนักมวยอ่ะ
ๆอ๋อแต๋ว
ใช่ไหม
อ๋อกล่อง
ติ๋มติ๋ม
ไอติ๋มอ่ะ
หรือเปล่าครับ
ติ๋ม
ที่ไปเล่นเป็น
ติ๋มตายแน่
ชาวอะไรขายของอ่ะใช่เปล่า
แต่
แล้วมาหลงรักต่างๆสุดท้าย
เห็นป่ะบางคน
โอ้โห
มันมีหลอก
ตรงนั้นก็เล่นดีนะแต่รอจังหวะเวลาเกิดรถไฟฟ้ามานะเธออีติ๋มตายแน่
ปลายจมูก นั่นบทดี
คุณพีคสายลับจับบ้านเล็ก
ไม่ได้
ก็ไม่ใช่อีกครับแต่เลือกมาแล้วนะ
นะฮะ พอพอเฉลยไง
น่าจะใช่แต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
โอ้มั่นใจ
สายลับจับบ้านเล็กนี่คือดังนะฮะละครเพื่อนรักเพื่อนร้าย
แสดงว่าโป๊ปนี่ก็ไม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับโป๊ปก็ไม่ใช่ครับแต่เลือกมาแล้วว่าใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะเป็นหนังครับ
โอ้โห
October Sonata
โอ้โห
หนังโอ้โหเลยนะมาริโอถูกถูกต้องแต่ไม่ได้เลือกมามาริโอเมาเลอร์นะครับรักแห่งสยามเป็นหนัง
ถูกต้อง แสดงว่าเราคือแค่หนึ่ง
เรื่องแรกนะครับ เสียดายเสียดายไม่เป็นไร
สามครับผม
ขอบคุณคุณเอสบีด้วยมา
ขอบคุณครับเลิฟดี
ไปต่อไป อ้าวไป เชิญเชิญเชิญเข็นใช่ไหมเข็นโอ้โหแล้วก็ประมาณโยนไปได้
มา ผมเข็นไปด้วยเลย
เห็นไหมทำงานทำเป็นประโยชน์ คันต่อไปพร้อมเอาคำถามง่ายๆไปแล้วแตะให้ได้มา คันนี้ไหมคันนี้ไหม โอเคโอเค เอาให้ได้เอาให้ได้ ดูซิจะเป็นคันไหนนะที่จะโชคดีได้ไป
และก็มาถึงอีกหนึ่งทีมที่น่าเสียดายไม่แพ้กันครับเพราะรถคันนี้เป็นรถคลาสสิกที่ตกทอดมาจากคุณปู่ของคุณออฟชนิกาวันนี้เธอตั้งใจจะขับรถคันใหม่กลับไปให้ได้จึงชวนเพื่อนๆร่วมงานมาช่วยกันอย่างเต็มที่ไปตามเชียร์ทีมนี้กันเลยดีกว่าครับ
โอ้โหสภาพของเนี่ย โอ้โหตายไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะดูอันนี้ยิ่งแบบโอ้โหสภาพแบบเนาะนี่แสดงว่านี่ล้างมาแล้วเนาะ
ล้างแล้ว
นะ ดูดิดูดิคราบอะไรต่างๆนี้เต็มหมดเลยตรงเนี้ยเนาะอันนี้อยู่ในไหนบ้าน
อยู่ในบ้านค่ะ
อยู่ในบ้านเลยโอ้โหเอาอยู่กับมันอยู่กับเขาโอ้โหดูข้างในดิดูข้างในเนี่ยโอ้โห ยังดีนะสะอาดขึ้นแล้วนะเนี่ยอ้าวเจ้าของรถคือใคร
นี่ค่ะ
หนูอะไรหนูออฟ
ออฟค่ะ
นะเล่นด้วยเปล่า
เล่นค่ะ
เอาเล่นด้วย <laughs> สร้างความมั่นใจให้ดีนะสามท่านส่งพลังดีๆนะเอาโอเคพร้อมมาคุณออฟมานี่ เอาให้ได้ เอ๊จะถามยังไงดีให้ได้เนี่ยมาทางด้านนี้ สามคนเขาพยายามที่จะช่วยเต็มที่เลยนะเอาเลือกดีกว่า True Move H สาม G Plus ครับหนึ่งสองสามหมายเลข
หมายเลขสามค่ะ
สามครับเออมาทางด้านนี้บ้าง ออกมาเป็นคุณคุณ ต้องเป็นเขาหรือเปล่าเนี่ย เอาให้ได้ ป๊อกป๊อกออฟออฟ
สวัสดีครับ
มามามาเอาให้ได้มันจะถึงเวลานี้แล้วมั้ง
ใช่ครับผม
เอ้างั้นไม่รอช้าเข้าเลย ลุยรอด สำนวนไทยของใกล้ตัวอันนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยบอกไปชัดๆเลยแล้วถามสั้นๆว่าอันไหนถูก อันไหนถูกอันไหนถูกเลือกจบสำนวนไหนถูกต้อง หนึ่ง กงกรรมกงเกวียน แค่นี้ถูกไหม นะสั้นๆง่ายๆเนี่ยถ้าถูกเลือกไม่ถูกจะเลือกนี่มันไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะสอง หน้าต่างมีหูประตูมีช่องถูกไหม อันที่สามครับต่อยหอย อ่านี่คือสำนวนไหนถูกต้องมันมันไม่รู้จะได้ยังไงแล้วนะต่อไปครับถึงพริกถึงขิงอืมเขียนอย่างนี้พูดอย่างนี้ถูกไหมต่อไปครับร่วมหัวจมท้ายเออมีไหม
ร่วมหัวจมท้าย
เออใช่ไหมล่ะ ต่อไปครับชักหน้าไม่ถึงหลัง มีไหมสำนวนนี้มีไหมถูกไหมต่อไปครับลดวาราศอก มีไหมเออ และสุดท้ายแล้วครับน้ำท่วมหลังเป็ด อะไรเป็นสำนวนที่ถูกต้องครับ วินาทีสำคัญนะครับถือกุญแจไว้แล้วนะครับที่รอคอยมาตั้งแต่ปลายปี
คิดว่าใช่คิดว่าใช่
จะรับไปสำหรับครอบครัวนี้หรือไม่นะครับสำหรับรถที่น้ำท่วมขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เอาละครับตายแล้วนะครับแจ็คพอตแตกแล้วนะครับ สำนวนไหนถูกต้องจับเวลาครับ ดังๆดังๆข้างล่างเดี๋ยวปล่อยเข้าไปก่อน
กงเกวียนกำเกวียน
พูดดังๆร้องไม่ได้ยินอะไรเลย
กงเกวียนกำเกวียนมันก็ก็ใช่นะคะ
เออ
กงเกวียนกงเกวียนกงกรรมกงเกวียน อันนี้ลองซ้อมดูใช่ลองลองลองกำหนด
หนูว่าใช่ข้อหนึ่งละ
ประตูมีตาด้วย
ช่อง
รถวาลาศอก
หนูว่าได้อันเนี้ย
เพราะวามใหญ่กว่าศอกนะ
น้ำท่วมหลังเป็ดแปลว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยอะ
น้ำท่วมหลังเป็ดหนูเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเคยได้ยินครั้งแรก
น้ำท่วมหลังเป็ด ไม่น่าเป็นไปได้อะไรเงี้ยจำนวนนี้
รถลาวาซอพิษชัดเลย
ชัดเลยพร้อมนะคุณอ๊อฟอันนี้เป็นการลองประเมินเล่นๆก่อน สำนวนไหนถูกต้องอ่ะคุณอ๊อฟคิดว่าเป็นอันไหน
กงกรรมกงเกวียนค่ะ
กงกรรมกงเกวียนอันนี้ใช่นั่นเอง mark หนึ่งละมีไหม
ข้อหนึ่ง ก็ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง
อ่ะสองละ
ถึงพริกถึงขิง
สามละ
สาม
รถวาราศอก
อ่ะสี่ละ
ไม่ใช่ไม่มีเรานะ
ชี้อะไร
น้ำท่วมหลังเป็ด
เป็นห้าอ่า
ก็
เฮ้ยรอให้ชมเลยรอให้น้ำท่วมหลังเป็ดก่อนเถอะว่าอะไรเงี้ยเหรอห้าละห้าละมีอีกไหม
แต่ว่าค่อยมาของข้าไฟ
อ่ามีอีกไหม
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
อ่าหกละ
โอ้
ในใจอยากจะเลือกทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พูดไปตรงๆเขาจะได้รู้เราคิดอะไรผมพยายามช่วยเต็มที่แล้ว
มันอาจจะเป็นซุปเปอร์
ในใจอยากจะเลือกทั้งหมดแต่ตอนนี้ติ่งไว้ก่อนนะนี่คือเรื่องเล่นๆอยู่นะอยู่ข้างล่างนะสามสิบนาทีคุยกันเลยนะไป
ที่ไม่น่าจะใช่นะๆที่ไม่ไม่น่าจะใช่เลยกงเกวียนเอ้ย
ดัง
กงเกวียน
กงเกวียนกำเกวียน
กงเกวียนกำเกวียนคือที่ถูกกงกรรมกงเกวียนผิด
แบบนี้ผิด
แล้วก็
รถ
รถลาวา
รถลาวาศอกรถราวาศอก
ผิด สองข้อนี้ผิดชัวร์อย่าเลือก
และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มั่นใจคือต่อยหอย
เพราะเวลาใช้มันใช้เป็นพูดเป็นต่อยหอยแต่ต่อยหอยเฉย
แต่ต่อยหอยคำโดดๆมันไม่น่าจะใช่สำนวนไงมันน่าจะเป็น
แต่ลองคิดดูคิดดูคิดเอง
ก็คือกงกรรมกงเกวียนต่อยหอย
ผิด ผิด
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
กงเกวียนกงกรรม
รถราวาศอก
ไม่ใช่ต้องเป็นกงกรรมกงเกวียนกงเกวียนกำเกวียน
หมดเวลาเลย
สลับกัน
หมดเวลาเลยเขาก็พูดถึงเรื่องกงกรรมกงเกวียนอะไรเนี่ยกับเรื่องไอ้รถลาวาศอกนี่เนี่ยว่าอย่าเอาเถอะเพราะมันไม่ใช่แล้วที่เหลือไปว่าไงใช่เหลือใช่ไหมที่เหลือคือใช่ใช่ไหมส่วนต่อยหอยมีลังเลอยู่ว่าเป็นเต็มเต็มอยู่ นะอืมแต่แต่เอาคำว่าต่อยหอยมันมีใช่ไหม
มีค่ะ
อ่าเอาคิดประมาณนี้ผมบอกไว้ประมาณนี้อ่ะแต่ว่าที่เหลือเอาใช่อยู่นะ
คำถามข้อนี้ดูเผินๆเหมือนจะถูกทุกข้อเลยนะครับแต่เฉลยจริงๆจะเป็นอย่างไรนั้นและแจ็คพอตจะแตกหรือไม่คงต้องมาตามลุ้นกันต่อพรุ่งนี้ครับ